ขอนแก่นมีบาร์เที่ยวบ่ว่าซั่นเพิ่นสิไปอยู่ขอนแก่น
Mm?
คอมเมนต์มาเพิ่นว่าคอมเมนต์มา
Mi, mia nonna.
เมียน้อยเจ้าสิไปไส
Go drink.
อืมเมียน้อยจะไปดื่ม
Mm?
มันสิไปดื่มแอบเมียไปดื่ม
Mm?
เพิ่นสิไปอยู่ไทยอยู่วางแผนแล้วหนึ่ง
Mm?
สองสามสวัสดีค่ะ
Mm? สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ ได้
Mm?
ได้ผู้บ่าวมานำตื่นเต้นอีกแล้วข่อยตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนแล้วสิว่างกับพี่น้องจ้าเปิดม่านว่าสิอันเบิ่งหิมะว่าซั่นบ่เห็นหยัง <laughs> มื้อนี้สาวเดือนได้ คุณสามีได้อะไรคะโชว์ดิโช ว์
Wait, I prepare.
อ๋อเพิ่นใส่เซชีสก่อน อ่าเขาเบิ่งของข่อยก่อนเออวันนี้สาวเดือนได้อันตับหวานพี่น้องเป็นตับหมูเด้อกิโลกว่าๆพี่น้องเอ้ยอันแพ็คบักใหญ่เลยคุณน่ะตับตับตับหวานค่ะ
Cannot eat now.
ตับหมูเด้อเออตับหมูต้องกินสุกนะคะอืมกินดิบบ่ได้เด้อพี่น้องมันเป็นโรคดับหูดับดับตับใหม่ <laughs> เอ้ยแต่แซ่บบ่หอมหอมพี่น้องก็ซิมแล้วแซ่บคักแซ่บแน่อืมพากันอันส่งก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปก่อนพี่น้องเอ้ยให้เราส่งอัน
Yeah, come back.
เอาพี่น้องจ๋าคุณสามีได้หลายโชว์ซิสามี
Aha.
คุณผัวคุณผัว
Have cappellacci.
กับเป็นลาชิเป็นพาสต้าเด้อพี่น้องพุ่นน่ะชิ้นบักใหญ่เลยพุ่นน่ะชิ้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง I can take นะ
No. No. What you do?
พาสต้าอิหยังบ่จักข้างข้างในมันยัดใส่คือจังพวกเกี๊ยว พวกอิหยังนี่แหมจ้ะเออ you have this
Me, yes. You?
Yeah มาบัดพี่น้องเอ้ยขาดไปแล้วค่ะแนวมันแกะ
Ah.
แกะแกะข้าวเอาไปหน่อยปะ จู
I have, I have this.
จักหน่อยจักหน่อยอุ้ยจูเรากินบ่เป็นดอกพี่น้องจ้วยแกะข้าว
Santé, madame.
มาช่องเตตัว
Santé.
ตัวเวซี
With the, avec les olives.
ตรงเวซีเออ
No? This one.
ผัวกินน้ำเมียกินน้ำจวด
Allez. Allez, straight.
อืมอืมท้องห้องโอกโอกพี่น้องมามาอื
C'est bon?
แซ่บ
Hmm?
ขออภัยเสียงข้างหลังอืมอืมใส่แต่ในข้าวเหนียวปุ้มน้ำครับมาแบบ Bon appétit.
Ah, bon appétit, oui.
อืมเอาข้าวแซ่บจ้ะมันเคี่ยงกันครับแซ่บแซ่บจ้ะเด้อก็ตับช็อก
Need color, no? Can put some tomato.
สีแดงตับมาจากพี่น้องเขากับผู้บ่าวฝรั่ง
No, I'm from Udon, not Falang.
มาจากอุดรนะครับชอบพี่น้องตับหวาน
Maybe Khon Kaen. Don't know.
บางที่ขอนแก่นกับแก้มพี่น้องอืมอืมจับอืมจับปะ
Have people from uh, Khon Kaen that follow you, no?
เฮ้ย
Mm.
เอ้ย
Ask their their bar. Ask the answer after, uh, then we know.
เพิ่นถามว่าขอนแก่นมีบาร์เที่ยวบ่ว่าซั่นเพิ่นสิไปอยู่ขอนแก่น
Hmm? Have or not?
คอมเมนต์มาเป็นว่าคอมเมนต์มา
Mi, mia nonna.
เมียน้อยเจ้าสิไปไส
Go drink.
อืมเมียน้อยจะไปดื่ม
Mm. Mm?
มันสิไปดื่มมันแอบเมียไปดื่ม
Hmm?
ฮะท่านจะไปอยู่ไทยอยู่วางแผนแล้ววางแผนชั่วร้ายมาก
Hmm?
อะไร
What you say about me?
บ่บ่
No? You don't sleep?
เอาลูกเอาลูกจ้าอืมจับจับบ่จับบ่ผัวตอนใหญ่ๆก็เฮ็ดมองเซ็ดมือค่ะมองเซ็ดมืออืมอืมคอยอบเปิดไว้ถ้าเบิ่งหิมะว่าซั่นพี่น้องบ่เห็นหยัง ขออภัยค่ะมันขาว
Eh, but it's very, very small.
วีวีโคตรแม่ผัว
Close.
อืมนะมันเข้าบ้านก่อนก๋วยเตี๋ยว
Oh, oui.
อืม
Before I didn't see what I eat.
หืม เกี่ยงกัน ข้าวเที่ยง มาแล้วจ้ะ ตับ ตับหวาน ผัวเขากินพาสต้า กินอาหารบ่คือกันหรอกค่ะผัวกับเมียน่ะคนละอย่าง ครับ โบกบ่แก่เขา ตับมันเขา
Some water, uh, madame?
No.
No?
อืม กินละ
Cannot, cannot show, cannot show she drink. No, no.
อืมแซ่บเนาะ แบบ เปรี้ยวๆจังหน่อยแซ่บพี่น้องตับหมู ตอนง่ายๆกินบ่
Hmm?
กินบ่ อืมเรากินบ่ได้หรอกค่ะมันเผ็ด เถียงกัน
Hmm?
อืมพี่ ชู
I want bisou.
พี่ชูเมียเลย อืม ออกรายการ พี่ชูเมียออกรายการ
You hear well, no, you?
ฮะกินดื้อ อืมแล้วคือดื้อค่ะอืม คนอารมณ์ดี คนอารมณ์ดีค่ะดื้อๆจังหน่อย เนาะ
Hmm? You? You can do, yes.
อืม อืมไหนคือดื้อ อืมแบบ ก็ดีแล้วจ้ะ ตอนใหญ่ๆไปเลยอ้ำ
I to eat make small piece. No?
อยู่กินกับผู้บ่าวต้องกินคำน้อยๆอืม เดี๋ยวผู้บ่าวสิบ่แต่งงาน
Comme ça. Eat comme ça. Mm-hmm.
อืม ผู้บ่าวสิสิป๋า
And put this one.
คำใหญ่เขาสิเลี้ยงบ่ไหว You put for you.
No, no.
Yeah, yes. Promotion.
No.
Mm. Before you do นะ ตลกเสียจ้ะตัวกับเมีย บ้าบ้าบอๆครับ เอาติดมือ ครับบ่ ครับ
Hmm?
ลืมลืมข้าว
This, no?
อืม
All. Ham.
ผัวเขายัดใส่ปากเลยแล้วอืมกะหล่ำลืมข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวกับผู้บ่าวต้องกินข้าวน้อยๆลืมอืมอืมโดนๆจะได้ผู้บ่าวมาอืมกินข้าวน้อยๆกอดเมียหลายขึ้นหอดหลายเนาะอืมน้องขี้ดื้ออะไร
Who?
ตัว
No, not me.
อย่ามือ
And more people. Soft, soft.
ขี้ดื้อชอบ
Hmm?
กินข้าว
Good, good pillow.
อะไรเงี้ย
No, Len.
เลย
Len mia. Hmm.
เล่นเมียมันของเล่นมาเล่นเมีย
Yes.
บ่แม่น
Not a big toy.
บัว
Maybe.
อืมขอจับจำนังก็อืมขอขอเปลี่ยน
Hmm.
อืม
Drink more.
กว่า
You let me play after, no? When you mama.
บัวอืมขอไปหน่อยต้องเห็นทั้งกินหลักอืมเรียบ
Mm.
อืมดูคำอืมใบชะพูกลับบ่
One try.
บัว
I have to show how is inside.
บ่
Because they, they don't know uh, Pinong.
อืมช่วยเขาเจ้ากล่อมเขาเจ้าเราไทยนำเด้ออืมอิหยังอ่ะเว้าในอิหยังจิกลัว
Igname. It's, uh, how you say?
เว้าไทยเว้าไทย
Dogmai. Eh, artichaut, what is?
เป็นดอกไม้กินได้พี่น้องอืม
See? Eh, I know.
เอาไว้เอาไว้กว่า
Avec cheese.
อืมกับชีสค่ะอาร์ติโชเป็นดอกไม้ที่กินได้จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ งัดใส่พาสต้า อืม แซ่บ เขาได้ตับมาประมาณโลโลครึ่งๆค่ะ
Better this than the cow.
อืม เขา with the not cook ใช่ไหม not same this more sweet เลยกว่า pork different but I like cow this too sweet
Hmm? Don't like sweet.
Yeah too
And me, I'm sweet enough, no?
ถามว่าอันใดแซ่บกว่า ตับตับหมูจะหวานเกินเนาะ
Tap.
อืมเขาเรียกตับหวาน ตับงัวมันจะหวานคาวอร่อย มันคนละรสชาติกัน แบบ แต่พวกเราเป็นตับ ตับยังก็แซ่บตับคนก็แซ่บกว่า ตับตับตับ
Hmm? Sorry, too much whiskey. Doesn't know.
แก้ว เดียวนึง
What tap? Tap, tap, tap.
อืม ตับตับ
What is? Hmm?
กลัวบ่รู้ยังตับตับ
Never see.
อืม
No? No?
อื ม
C'est quoi? Show me.
ไม่เห็นโดนแล้ว
Hmm?
ไม่ได้เห็นโดนแล้วลองทำ เนี่ย
Ah oui?
ไอ้หนู เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนกับคุณสามีขออนุญาตกินให้อิ่มเนาะคลิปมันยาวกับพี่น้อง มาคลิปนี้สาวเดือนกับผู้บ่าวฝรั่ง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้าสาวเดือนกับครอบครัวก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเป็นกำลังใจจ้าพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขสุขคนเด้อสวัสดีจ้า <laughs>